ทำไมตะลิโตแน่ครับ
คุณอยู่ประเทศไหนครับเนี่ย คุณอยู่ประเทศเกาหลี
<laughs> พี่วัด พี่วัด พี่วัดมากับแก๊งข้าเจ้าไหมครับผม
อะไรนะ
มากับแก๊งรถทัวร์ไหมฮะ
เพื่อเก่ง
<laughs> มาแก้วครับ
เพื่อเก่ง
อุ้ยผมเป็นอันนี้ผมอยากซื้อดีวะ กินดีกว่า
ย่านเบิดก่อนตอนแรกว่าสิพาหาปตทเราจอดนั่นล่ะ
ครับ
วันนี้ขี่มาตั้งแต่ก็บ่มี วันนี้ขี่ไกลมาปุ๊บเอาจังเลยพี่พี่ก็เลย
ผมมันผมโทษ ผมพยายามโทษอุ้ยสัญญากับบ่มีก็เลยโอ้ ยังน่ะก็ตามคน อามานะอยู่หันเบิ่งก็สิบีบแต่ละ <laughs> เออเอาอย่าง อ๋อมากับมาได้ไสครับผมคือแต่งหน้างามดีครับวันนี้นี่
พากันมาหน้าใสคือพากันหิวค่ะแค่
ฮะ <laughs> คือเบิ่งกันหิวโซคักนะโอ้ตายสู่ น้องค่อย
ไม่ไหวแล้ว
เออ
ให้หมดเลย
ตั้งหิวข้าวแถวบักลาเอ้ย
เอา
เออ
ต้องห้องก่อน
ห้องว่างไง
ต้องห้อง
อันนี้บ่ว่างเดี๋ยวอันนี้อิ่มเลยนี่เนี่ย
ลงไหล
อืม
มีแกงน้ำใหม่ต้มตำบ่
แกเราไปส้มตำ
ห้องห้องจะกินกัน
เออ
ก็กินหน่อยๆก็
เออ
ไม่อยากความมีมันไม่อยากต้องเห็น ทุกอย่าง
เห็นแล้วเห็นกินอะไรดีกว่า ซื้อข้าวกี้กินดีกว่า ข้าวกี้
เออ
นี่ เออ
ก็เห็น
นี่อยู่นี่แหม่
เกิดกินอยู่แต่ว่ายังไม่บ่เห็น
พอดีเลยยางมาเมื่อกี้
ไอเบียร์มา สู้นะแต่กระโดดก่อนโอ้ย
ฉันอยากเห็นอะไรฉัน
เออ
เปล่าดีกว่า
จะเป่ายิ้มเด้อ
บ่อิ่มบ่อิ่ม
บ่ยิ้มตะวันตอนนี้เยี่ยมเราเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเยอะเขาเอาเจ้าไงมาไปเลยเอาเออเออเอาโอเค ถ้าจะกินข้าวส่วนซ่านส่วนซ่านครับแบบนี้ หิวแห้ง
มันนั่งรถแล้วมันวินรถมากเพราะมันไม่ได้กินข้าว
แล้วมันขึ้นเขาด้วยไง
ผู้ขับรถแต่ยังวิ่ง
มันวิน
เขาเขาเขาอะไรมันจะกินก่อน
ไม่ได้กินอะไรให้มากิน
เนี่ยจะกินก่อนกินอะไรกิน
<laughs> สรุปไปซีอิมก่อนไปเนี่ยครับ ไปซีอิมก่อนไปดิ
ก็จะไปกินอะไรเนี่ย
เราเห็นตะบะคงต้ม
เรากินข้าว
เนี่ย ข้าวและยำข้าว
ข้าวจริงไหม
ข้าวกินกิน
ข่าวจริงๆเอามาเขียนพี่วาแซ่นี่หรอหันผมว่าเนี่ยมีผมกับบ่หูเนี่ยเป็นพี่วัดเด้
เอสเอสกิโม
พาเพิ่งเสือแค่เจ้าแล้วรถมัน
เออ ไปยัง
นี่ได้เสือตัวไหนเนี่ยเราเป็นขึ้นมันใจล่า
เออ
แต่ว่ารู้ดี
เออ
ไปนอนกิน
อืมหาได้ไม่ให้โบเทนใช้น้ำตามเส้นของท่าน จะคือน้ำมันอะไร
<laughs>
ไปให้เป็นนอนอิ่มหรอ
โอ้ย พ่อก่อนเต้ากิน
อืมมาซีมก่อน
เออมันบักหลาย
อีกจักโลก่อน
สี่สิบบ่
ประมาณนี้แหละ
อุ้ยสามสิบกว่าสาม
สามสิบเดียว
หลักเก้าถึง
เมื่อกี้พี่วัดพี่วัดมาพี่วัดเห็นรถส้นกันไป
มาแล้ว เห็น
เออ
เห็นพอดี
ไอ้แกเราบ่ยอมเลย
โอ้ยแบบตอนนี้ตัวนี้
ใครเนี่ย ทำไมหน้าคุ้นๆจังเลยเนี่ยใครเนี่ย
เอ้า
สวัสดีครับแตง
สวัสดีครับไปไหนมาจากไหนเนาะครับ
สวัสดีครับ
ไปจากไหนมาจากไหนนอนดิ
ก็เดี๋ยวมาจ้างหมอลำ
ยื
นั่ง
เออ
ยืนอยู่นี่ว่าแม่นยังเด้
อย่างครับ
ไวไฟมันดูดพอดีก็เลยลงคลิป
<laughs>
ผมบอกเขา
อัน
ไปจากไหนมาจากไหนคือว่ากันหิวโซ่ค่ะแค่
แล้วก็กิน
ที่ละครับอันลงหานม่านบ่ได้ลงหานดอกไปขอเขาเพิ่นมา
เหรอ
ล่ำมือตะแล้วครับหิวเขาวบ่ได้โอ้ยตะลิโตนให้
เออ รับพอเขาบ่
แม่นครับเราขอเขาบ่นี่
เขาก็กินกับข้าวโพดค่ะ
พอเขายังขึ้นไกลแล้ว
<laughs>
เอาคือบอกให้มา
มันมากิน
ก็กิน
มันบ่กินข้าว
มันละ มันกินแตะกะพ่อเขาให้มันมา
<laughs> เอาพี่ว่าก็หัว
เขากับเขาเก้าเนาะล่ะ
เออเขากับเขาเก่า
มันจะไม่กิน
เออ
มันบอลมันไปน้ำผู้ให้เนาะ
อะไร
เออ
ขันว่างก็กินขันได้มือมันอาจจะว่ากล้าก็ได้
นั่น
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 โอ้อันนี้ปั่นทองอีหยังนี่เนาะ
เออ
ขนุน
ไอ้รอบว่าไรดอกล่ะ
แต่ว่า
เอาให้สุดเอาให้สุด
เพิ่นว่าแต่ว่าหลายใจคือเขากันนั่นมันก็บ่เข้ากันกับอันนี้แม้แต่สิต่อกันได้แหม
ไปว่าอะไร แมนนะ
ไอ้แต่อ้ายใจดีได้ล่ะจังซี่นะเพิ่นสิว่าแต่มัน
เออ
เออ
เพลงอ้ายหลอกบ่หลายแต่บ่หลายใจคือไ
<laughs>
เราบอกก็มา
เออแล้วว่าเข้ามาบัดนี้
จ้องไว้แต่กินมาแล้ว
เหลือไผบัดนี้
เอา แล้วโหมอ่ะ
เรือ
จะร้านไปซื้อน้ำกินก่อน
เรือ
โหม ขับรถตามอามา อันสิเบิดน้ำมันเอาล่ะวะหันเบิดกูสิบีบแต่เงี้ยเลยเหรอ <laughs> บีบแต่หาเงี้ยเลยเหรอ
ว่าเห็นอยู่
เออ
วันนี้เขาไปตีบอกกันรถสิบล้อสิแซงกับแซงมาเลยเพราะว่าทางมัน
แม่นครับผมที่รถมองรถสิบล้อไม่ได้ย่านให้
ขั้นแขวขั้นแขว
เต็มแล้ว
เลี้ยวมาไฟรถสูงเนาะ ผมมีรถจักรคันหนึ่งก็เหยียบไปพอดี
เออ
พี่ไปบอกเขาเนี่ยว่าไม่มีรถแซงมาเลย
มีพอดี เอพีจูเซียงอยู่
จนจะพิมพ์มันนี่
ไอ้ใส่รถรุ่นนี้อย่างมันบ่มีหลุมเด็ก
บ่
<laughs> เออพี่
สปริงสปริงเขาดีไหม
มากกับว่า
พี่ว่าจอดยังก็เลยไปอยู่ทางหลังหมู่
ไอ้เติมน้ำมัน
ของเขานั่น
โอ้
ก้อนบังสีเลี้ยวซ้าย
โดดต่ำตึกต่ำตึกอยู่
เข้าในขี้เนี่ยไป
ขี่เร็วมาไหน
<laughs>
ไปได้ไอ้วันเนาะอันสูงบักสูงนึงเขาเคยกระโดดสบายแล้วของเขาเกือบหนาแตก
ที่โตอยู่ในทางเดียวอุ้ยลืมลืมทางเดียวอุ้ยลืม
ว่าแบบเหมือนแบบว่ามันขี่มันขี่ไปแล้วกันแบบ
เออ
เพลินๆล่ะ
ครับ
เอออันนี้ก็อันนี้ก็ชิน
รถเพิ่นสูงล่ะเขา เออล่ะของเขาเจอหลุมแบบมันจะเบรกยืดมันก็เบรกว่าทันหรือไง
แม่นครับ แม่น
มันต้องพุ่งอย่างเดียว
พี่อยากสิเหยียบบื้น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  <laughs> พี่ว่าสิ
ผมไม่อยากเอากระดูกให้น้องมันจะไปปักลำไส้ นะ
ไม่ตัวแต่งก็
ได
เออ้
คิดว่า
กินได้ใช่ไหม
มันเป็นหมาใหญ่มันเป็นหมา
อืม
มาใหญ่แล้วแหละ
น้อย
แต่ว่าให้เนื้อไม่ได้ไงมันแพง
มันก็อยากเนาะ มันก็อยาก
หยอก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 
อ้าวครับแม่กินดีนะไว้สมีสาก่อน
มันจะมันจะเหมือนเขาจะติด
ม
มันก็ได้กินกัน
เออ บรรยากาศสีดวงดอกไม้นี่นะ
อ๋อ บ่ได้กิน
โอ้ย
ดวงดอกไม้นี่นะ
อีหยังโลน
ลอย
ดวงมาลาน้องนี่เอ
อีหยังโลนของ
ว่าห้วานเนี่ยเอาไปเลย
ย
มามันกินบ่นั่นบักนี่ล่ะ
ว่าหวานเนี่ยว่าหวาน
มันสมมันมีนะเซเว่นน่ะ
มา
บักมี่
มาแซ่บักมี
เยอะก็
มามี
<laughs> มามี
มามีเนี่ยกูมามี
เออ ว่าหิวข้าวคัก
อ่ะ
มามีไหน
อยู่ดอกผมมาอยู่นี่
ไอ้ปลาปลาเลย
มามีเราไปไหน
เอา
มามี
ซอยให้เราพอ
กัวกัว
หนึ่งสองสาม
เออ
ตัวเน่นตัวเน่
<laughs> เออฟังก่อนเนี่ย
มามีเราไปไหน
ดูสิแค่
ครับผมคิดเรียกว่าซีมีสกอนครับแม่นะครับผมนี่แหละครับผมชีวิตหมอลำหิวข้าวแห้งครับ
แก
<laughs> หิวข้าวด้วยกันตอนนี้
เจสี่แล้วฝากท้องไว้กับเซเว่น
<laughs> ครับ
ส่วนหน่อยไปน้ำละ
<laughs> ขอบคุณทุกการติดตามกันแล้ว
ส่วนมากกับเซเว่น
เมื่อกี้ว่า
กันครับคลิปนี้สวัสดีครับผม
บ่เขาดอกเซเว่นมันเหมือนหลายไปซื้อ